สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวน สู่ผู้สู่คน ผู้ที่เฮ็ดสวน ผู้บ่เฮ็ดสวน ก็คือกันนะครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดถ่านเผาถ่านหรอกครับ เข้าสวน สวนกับบักนาวล่ะครับ พอดีมีพี่น้องนำบ้าน เพิ่นอยากได้จัก 10 ต้น บอกว่าให้ชำไว้ให้แหน่ ซึ่งสวนบักนาวก็บ่แม่นสวนคนขยันอิหยังมากมายดอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้แต่งกิ่งแต่งหยังนะครับ ปล่อยสุบลุบลงจั่งซี้ล่ะครับ สาเหตุที่บ่แต่งกิ่งนะครับ ให้มันเป็นทรงพุ่มสูงๆ เนื่องจากนะครับ บ่ได้หาไม้ค้ำ ก็ให้ง่ามันค้ำเอาครับ ง่าบักนาวที่เป็นพุ่มลงมาซอยค้ำขี้ดินนะครับ ก็สิเห็นโคนต้น นี่ 7 ปี 8 ปีแล้วครับ ต้นขนาดนี้แล้วครับ จากกิ่งพันธุ์น้อยๆ นะครับ ประมาณนี้นะครับ กิ่งพันธุ์น้อยๆ ประมาณนี้นะครับ สั่งซื้อเพิ่นมาจากนครนายกนะครับ แป้นพิจิตร กิ่งตอด 30 บาท ก็แต่ดนแล้วนะครับ หลายปีแล้ว เอามาปลูกไว้ถ้ากินนะครับ ในหัวในสวนเพื่อบ่ให้มันว่างซื่อๆ แต่ก็บ่ได้คิดว่าเป็นธุรกิจอิหยัง ว่าแต่มีของเจ้าของนะครับ มีซะแท้ก็บ่ค่อยอยากกินพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาตัดนะครับ นี่แหละ กิ่งบักนาวบ่ได้ตอนนะครับ กิ่งที่มันค้ำดิน ผมก็ใช้วิธีปล่อยทิ้งไว้ครับ ให้มันหักลงมา มันงอลงมานะครับ ขี้ดินทับ ขี้ดินถม ลมพัดโยกไปโยกมา ดินนุ่มๆ ช่วงหน้าฝนนะครับ มาถิ่มลงขี้ดินนะพี่น้อง เนี่ยนะครับ ถิ่มลงขี้ดินก็เกิดฮาก ผมก็ปล่อยมันไว้จั่งซี้แหละครับ ไว้มันยึดลำต้นมันเพื่อบ่ให้มันโค่นล้ม ก็มีพี่น้องสั่งก็จั่งค่อยมาตัดออกไปนะครับ ชำไว้ ชำใส่กระถางไว้เพื่อเพิ่นสิได้นะครับ กิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์ จั่งสิมาเอาเพิ่นว่านะครับ นี่นะครับ ผมก็สิตัดจั่งซี้ล่ะครับ โอ้ แข็งแท้เนาะ นี่ ตัดแล้วก็โยกๆนะครับ โยกๆเพื่อสิให้ฮาก นะครับ เพื่อสิได้ฮากครับ นี่แหละครับ อ๋อ กล้องคือบ่ซูมเนาะ เนี่ย ก็จะได้ฮาก ก็เอาไปแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง นะครับ ตรงแผล แผลนี่ก็ทา ปูนเคี่ยวหมากเฮานี่แหละครับ ก่อนจะปลูกเฮาก็ทา แผลตรงนี้ ก่อนจะชำนะครับ ไปเฮาก็ลิใบออกให้หมดนะครับ ใบนี้ ครับ ไป เพื่อบ่ให้ต้นเหี่ยว ใส่กระถางไว้ก็ตั้งไว้ในร่ม ถืกแดดแน่บ่ถืกแดดแน่ครับ เพื่อสิได้กิ่งพันธุ์นะครับ ที่สมบูรณ์ แตกทรงพุ่มแตกยอดติดฮากแล้ว ก็สิได้ให้เพิ่นมาเอานะครับ ก็คงสิ 2-3 เดือน ก็กิ่งก็สิสมบูรณ์ พอดีเข้าหน้าฝน ที่จริงแล้วปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ ปลูกหน้าฝนเนี่ยจะเกิดโรคง่าย สู้เฮาปลูกหน้าหนาว หรือว่าช่วงนี้นะครับ รดน้ำเอาจะเจริญเติบโตดี นะครับ ก็สิได้สองกิ่งนะครับ จังซี่ก็โยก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 แล้วครับพี่น้อง ก็จะได้กิ่ง นะครับ กิ่งบักนาวที่ เฮาบ่ต้องหาถุงหาหยังมาห่อให้ยากครับ <laughs> เอากันง่ายๆเลยพี่น้อง เอากันสดๆ เฮาก็จะได้กิ่งพันธุ์นะครับ เฮาบ่อยากเอาไว้ เฮาก็ตัดถิ่มก็ได้ครับ พวกยอดมันนี่ นะครับ เนี่ย ยอดลักษณะนี้นะครับ เฮาก็ตัดถิ่มให้มันสั้นๆ ให้มันแตกยอดใหม่ก็ได้ ก็จะได้กิ่งพันธุ์มะนาว ครับ สวนขี้คร้านเด้อพี่น้อง บ่แม่นสวนขยันเด้นะครับ ตอนกับบ่ตอน <laughs> ก็จะได้ฮากนะครับ ก็จะเอา ครับ ไปเลือกมึงว่า มันสิได้ พอ 20 กิ่งบ่นะครับ ถ้าได้ก็จะ ทำการ ครับ ขุดเอาเพื่อสิ เอาไปชำใส่กระถางไว้ พี่น้องที่เขามาเมืองก็เอา ง่ามันลงขี้ดินมันก็เป็นอยู่ติ เป็นครับ ถ้าเฮาบ่ ตัดแต่งกิ่ง นะครับ มันก็จะเกิดความ สมดุล ได้ความชื้น ในอุณหภูมิที่พอเหมาะ มันก็ จะลงฮาก แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ ก็จะได้ กิ่งพันธุ์ ถ้าเฮาเสียดาย ส่วนผมก็บ่ได้เสียดายหยังดอกครับ แต่ว่าเฮาต้องหาหลักมาตีเป็นคอกสี่เหลี่ยม เพื่อ กันต้นบักนาวเฮาโยก ก็เลยบ่ได้แต่งให้สวยงาม จริงๆแล้วถ้าแต่งให้สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็จะมีทางเดินสะดวกสบาย นะครับ ในการ บริหารจัดการ เพื่อสิให้ นะครับ สวนของเฮาดูดี ผมเองบ่ได้ปลูกเป็นเชิงธุรกิจนะครับ บ่ได้พ่น หว่านพ่นยาบ่ได้พ่นฮอร์โมน นะครับติดก็เอาบ่ติดก็ปล่อยเขาให้สมบูรณ์ เขาก็จะเป็นหน่วยหมดปี ให้ผลผลิต ทั้งปีนะครับในสวนมะนาว มดแดงมดหยังเก็บไปหลายรุ่นแล้วครับ สำหรับผู้ที่ นะครับอยากได้ ผมก็เก็บให้กิโลละ20 บาทนะครับช่วงนี้ มะนาวช่วงนี้ก็ ที่สวนผมก็จะบ่ได้ เก็บส่งนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาอยู่สวนโลละ20นะครับ ถามว่าหน่วยใหญ่บ่นะครับลักษณะหน่วยก็สิประมาณนี้นะครับ หน่วยมะนาว เป็นมะนาวอินทรีย์ เว้ากันตรงๆเลยพี่น้องหว่านยาทานั่งบ่ต้องได้ฉีดบ่ต้องได้ไปถามถึง ครับ เอาเฮ็ดกินเองนะครับพี่น้องกิน ก็ปลอดสารนะครับ ส่วนมากผู้เพิ่นซื้อไปกินนะครับ เพิ่นก็อยากได้มะนาวที่ บ่ได้ฉีดยา คือเพิ่นเอาไปกินลด ไขมัน ก็กินกับกาแฟดำ หลายๆท่านมันก็ อยากได้ลักษณะนั้นนะครับ ลูกนะครับนี่บ่ทันแก่นะครับที่ออกดอกก็ออกไปนะครับที่หน่วยแก่ก็หน่วยไป <laughs> หน่วยใหญ่หน่วยน้อยนะครับก็ตาม ความสมบูรณ์นะครับนี่ครับผมบ่ได้ตัดแต่งหยังดอกครับหกๆจังซี่แหละครับ อยากได้มดแดง ก็มาเอาอยู่ในสวนมะนาวนี่แหละครับผลห้างมดแดงพี่น้องก็จะเห็นห้างมดแดง นะครับ ต้นบะเขียบ นี่ครับ กินแล้วก็เอาเม็ดมาโยนไว้ในโบกมะนาว นำผีนำหนองมาเมือง หน่วยมะนาวก็ถือว่าสมบูรณ์ ก็สิ ขะกันไปกิ่งดอกกิ่งแก่ นะครับ หน่วยหน่อยไล่กันไปเป็นเมิดปีพี่น้อง นะครับทั้งนี้ยังบ่ทันมีฟางนะครับ หาฟางบ่ได้ก็ต้องไปเอาผักปอด อยู่อีสานเขียวนะครับเพื่อสิ เอามาใส่ หนึ่งเลยครับ ไก่เฮาได้อยู่อาศัยนะครับพาลูกน้อยลูกอ่อนมา อาศัยอยู่นี่นะครับกินยามมื้อเช้าก็เอาข้าวปลายมาหว่านให้กิน เขาก็จะเป็นผู้พรวนดินให้กับสวนดอกดินเอง <laughs> นะครับเคลียร์จะเป็นเคลียร์ดีคักนะครับสำหรับไก่ ขนาดว่าไก่เคียนะครับหญ้าพันธุ์นี่ นะครับหญ้าพันธุ์นี่เป็นหญ้าเครือที่เหนียว นะครับตายยาก ก็ต้อง มาลื้อออกนะครับผมก็จะ ดึงออกสักก่อนจังค่อยสิเอาผักปอด มาปูไปแถบหนึ่ง นะครับเหลืออยู่เครื่องหนึ่งนะครับที่บ่ได้ใส่ฟางก็ต้องเอาผักปอดใส่แทน เอามาลูกใหญ่บ่ก็พอสมควรอยู่นะครับลูกของนาว 6-7 หน่วยโลนะครับก็ ผู้ อยากได้หน่วยใหญ่ๆผมก็คัดใส่ให้7หน่วยโล8หน่วยโลนะครับ10หน่วยโล14 15หน่วยโล อยากได้หน่วยใหญ่ สำหรับตัวผมเองบ่ต้องได้ เด็ดกินหรอกครับหน่วยหล่นมันมีเพราะว่ามัน เอาว่าได้ตัดแต่งใบ มันก็จะมีหน่วยหล่นหล่วงหล่นลงมานะครับในโบกนี่ก็จะเอาสายยางมาวางไว้นะครับปล่อยเป็นน้ำหยดลงไว้ คุณละครับ ลูกไก่ นะครับลูกไก่ <laughs> ทั้งแม่ทั้งลูกนอนกองกันอยู่นี่แหล้วครับ เขาก็อาศัยนะครับไก่มาพรวนดินให้ นี่ก็จะมีแกบนะครับ แกบ จากคอกไก่พันธุ์ไข่นะครับขี้ไก่พันธุ์ไข่ เอามาใส่เพื่อเพิ่ม นะครับธาตุอาหารให้กับต้นบักนาว ที่งามันแทงลงดินนะครับ สำหรับปีนี้มันก็จะเกิดหากนะครับประมาณเดือนหนึ่งมันก็เกิดหากนะครับ ช่วงหน้าแล้งก็จะเกิดหากอยู่นะครับช่วงหน้าฝนนี่ สิยังพอเกิดหากนะครับเพราะว่ามีความชื้นก็จริง นะครับแต่ว่าน้ำมันก็จะ ชื้นเกินไปมันก็บ่สมดุลกันปานใดนะครับในการเกิดหากสำหรับ ต้นบักนาวงามันที่ทิ่มลงดิน ถ้าพี่น้องมาเมืองอีกกิ่งหนึ่งนะครับก่อน ผมสิตัด นี่นะครับ กิ่งที่มันทิ่มลงดิน <laughs> ให้พี่ให้น้องมึงนี่นะครับมันทิ่มลงดิน ทิ่มลงดินเพื่อจะยึดต้นนะครับ ผมก็จะตัดตรงนี้ นะครับมะนาวก็จะแตกขึ้นมาใหม่ในกิ่งนี้ก็ได้กิ่งนี้ก็ได้เราสามารถจะเอากิ่งใดก็ได้นะครับ นี่นะครับเกิดหักแล้วดึงบ่ติ่งคิงครับพี่น้อง แน่น ก็ช้ำไว้แล้วเลยครับ สี่หาต้นแล้ว ก็จะมาหาไปอีก นะครับมันก็มีหลายหมองหลายบอนนะครับที่มัน ลมพัดหนึ่งลงมา งามันค้ำดินก็ปล่อยให้มันค้ำนะครับนี่นะครับ ต้นมันก็จะเนื่องเนื่อง เอียงไปตามลมอย่างนี้แหละครับเพราะว่าช่วง ฤดูฝนใหม่ฟ้าใหม่เนี่ยโอ้ลมแห้งพี่น้อง นะครับบ่อยากพอเถิงนะครับลม เฮาก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนไว้แต่กินครับ บ่ได้ว่าสิเฮ็ดเป็นธุรกิจ หรือว่าส่งตลาดนะครับ บักนาวแต่ละลูกนี่ก็ให้ความสมบูรณ์นี่นะครับ คือลูกบักนาวเต็มกลางใจมือ ผลจากการที่เฮาเอาฟางใส่นะครับ มีไก่มาคุ้ยมาเขี่ย เฮ็ดให้ดินร่วนซุยครับ ไก่ก็จะใส่ปุ๋ยให้เฮา เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายนะครับ น้ำก็ลากสายยางมาเปิดหยดไว้ก็คือจบ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้ทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชม โชคๆ มันๆ ถืกรางวัลที่ 1 กันนะครับ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ที่เข้ามาชมดอกดิน ชาแนล ในมื้อนี้ สวัสดีครับ